ค่ะฮกหลงต้นนี้แม่บูได้กัดสีไว้แล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บูจะพามาบำรุงบอนสีของเรานะคะ ให้สีสันสวยงามลำต้นแข็งแรงและปลอดโรค ด้วยน้ำหมัก จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ หนึ่งเพียงฝาเดียวนะคะ เติมไปในน้ำหนึ่งลิตรค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรมะกรูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสูตรนี้กลับไปดูที่แม่บูได้ทำการแชร์ไว้ก่อนคลิปหน้านี้แล้วนะคะ โดยการผสมน้ำหนึ่งลิตร ลดลงไปที่ลำต้นเลยค่ะ พวกแมลงหรือว่า สีสันของบอนก็จะสวยงามนะคะ เพราะบอนสีของเราจะชอบ ดินที่มีกรด นิดหน่อยค่ะ เจริญเติบโตได้ดี และจะมีสีสันที่เข้ม สวยงามค่ะ
วิ่งเลยนู่นต้องหมุนนู่นเลย